สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งแอมป์จิ๋วนะครับ อันนี้สิเป็นยี่ห้อแบบจิ๋วมากนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแอมป์ขับเสียงเบสนะครับ อันนี้ปกติเชียงก็ขนาดนี้นะครับ อันนี้ตัดออกอีกนะครับ ไอ้ตัวทรานซิสเตอร์ ไอ ซี ตัวนี้ก็สิเป็นเบอร์สี่ห้าห้าแปดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ก็ที่เป็น อาร์ สิบ เค นะครับ อันนี้ใส่ไมโครนี่ก็ตัวไมโครฟารัดนี่ก็ หกสิบสามโวลต์ สองพันสองร้อยไมโครนะครับ อันนี้นี่เอาไปลองขับเบสเที่ยนึงแล้วนะครับ ดังนะครับ ขับดอกสิบสองนิ้วได้นะครับ ครับ นี่ก็ที่เป็นสัญญาณเข้านะครับ เป็นสัญญาณเข้าของมันนะครับ ตรงบอนนี้นะครับ ตรง อาร์ ยี่สิบสอง เค นะครับ ต่อบอนนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟลบนะครับ ไฟลบบอนเดียวกับบอนนี้นะครับ เราต่อถ้าสัญญาณเข้าอยู่บอนนี้นะครับ สัญญาณเข้าต่อบอนนี้นะครับ ส่วนสัญญาณออกอยู่ตรงบอนนี้นะครับ ที่เขียนไว้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อบอนนี้นะครับ แล้วก็บอนนี้นะครับ วิธีใส่ก็ง่ายมากเลยนะครับ ให้เราต่อสัญญาณเข้าบอนนี้ครับ สัญญาณออกอยู่บอนนี้นะครับ สัญญาณออกนี้ก็ไปเข้าเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงน้อยหรือใหญ่ใส่ได้เบิดนะครับ ส่วนตัวนี้สัญญาณเข้าของมือถือนะครับ ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวอลลุ่มสวิตช์หมุนให้มันได้ความแรงขึ้นมานะครับ มีมอนอยู่ครับ ในแผงวงจรก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ ตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็สายที่ยุ่งๆแหน่จักหน่อยนะครับ อันนี้ติดกาวแล้วนะครับ อันนี้นำไปใช้งานได้เลย เพราะว่าเฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังอยู่แต่ต่อสายบอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ